สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับช่อง UncleDoung Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงอัลบั้ม2ชุด ซึ่ง ออกใกล้ๆกันนั่นแหละ ออกชุดหนึ่งออกปีพศ 2539 อีกชุดหนึ่งออกปีพศ 2541 แต่อัลบั้มหนึ่งเนี่ยมาถูกที่ถูกเวลา ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า แต่อีกชุดหนึ่ง เงียบ แต่เป็นงานที่ดีที่ผมชอบก็คือ เอาชุดที่ดังก่อนแล้วกันนะ ก็คือชุด นี้นะครับอัลบั้มคุณพี่ไท ธนาวุฒิ ชุดนี้นะครับ แล้วก็ Exile นะ ชุดนี้ออกก่อนออกปีพศ 2539 แล้วก็ชุดนี้ออกปีพศ 2541 นะครับ เดี๋ยวมาพูดถึงอัลบั้มของพี่ไทก่อน ก็คือ ชุดเนี้ย มันจะ ใช้คำว่ามาถูกที่ถูกเวลาแล้วก็จังหวะดี ก็ต้องบอก background ก่อนว่าพี่ไทเขาจะเป็นนักดนตรีอาชีพที่เล่นกลางคืนมาก่อน เขาจะเล่น กับวงพี่หนึ่งจักรวาล แล้วก็พี่โก้แซกแมน ก็จะเล่น รู้สึกจะชื่อวงฟิวเจอร์ ซึ่งปกติก็จะเล่น backup ให้กับ ศิลปินเบอร์ใหญ่ๆ <coughs> ของแกรมมี่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็แกก็จะเล่นดนตรีกลางคืน ซึ่ง ส่วนใหญ่เพลงที่เล่นก็จะเป็นเพลงฝรั่ง ก็คือส่วนใหญ่เป็นเพลงพวกฟิวชั่นแจ๊สอะไรพวกเนี้ย ก็คือมีพื้นฐานของ ดนตรีที่ดี ก็พูดง่ายๆก็คือเล่นเก่งอะไรครับ แล้วก็ ต้องบอกก่อนว่า งานชุดเนี้ยพี่ไทยแกออกกับค่ายจีนี่ใช่ไหมครับ ต้องย้อนกลับไปอีกเหมือนกันว่าจีนี่ช่วงแรกๆอ่ะ ต้องใช้คำว่าเป็นค่ายที่ เรียกว่าออกตัวทีหลังคนอื่น เพราะว่า ผมอ่านจากหนังสือของพี่นิกที่แกเขียนรู้สึกจะชื่อหนังสือร็อคฐศาสตร์เป็นหนังสือของพี่นิกกันนะครับ แกบอกว่าที่ต้องทำค่ายจีนี่เนี่ยก็คือเหมือนผู้บริหาร เรียกแกไปคุยว่าต้องทำค่ายย่อย เปิดค่ายมาค่ายหนึ่งและ ข้อแม้ก็คือห้ามเจ๊ง แล้ว ทีมงานโปรดิวเซอร์อะไรต่างๆเนี่ย คือมันถูกกระจายไปอยู่ตามค่ายต่างๆ อย่างโปรดิวเซอร์เก่งๆ ก็จะไปอยู่ค่าย RPG ใช่ไหมครับ คนเขียนเนื้อเทพๆ อย่างพี่ดีก็ไปเปิด เป็นทำเป็นแค่ค่ายแกรมมี่แกรนด์ยีราฟเรคคอร์ดอะไรพวกเนี้ย พี่ป้อมก็ไปทำมอมิวสิก อันนี้เอาเฉพาะค่ายที่แบบว่า ดังๆของยุคแกรมมี่ เพราะว่าช่วงนั้นแกรมมี่เขาจะเข้าตลาดหลักทรัพย์พอดีช่วงนั้นอะ2539 38แถวๆนั้นเขาเริ่มเข้าตลาดหลักทรัพย์ คราวนี้ ทาง Genie อ่ะ ก็ เรียกอะไรไม่มีของอ่ะไม่มีของอยู่ในมือเลยทำยังไงก็คือ เขาใช้วิธีเปิดรับพวก demo ของ คนใหม่ๆเลย มันก็เลยเป็นที่มาของอัลบั้มพวก ที่เป็น มีวงอย่าง Saturday Seiko Sofa Super Glue ยุคแรกๆนะครับ ยุคแรกๆของ Genie มันก็จะเป็นวงหน้าใหม่ๆพวกเนี้ย แล้วก็จะมี demo ของโปรดิวเซอร์คนอื่นๆอีกที่เขาส่งเข้ามาหนึ่งในนั้นก็จะมีโปรดิวเซอร์ของพี่ไทยชุดนี้ก็คือพี่หมีเทียนชัยเกียรติปรุงเวช ก็เข้ามาคุยกับ Genie และก็เป็นอัลบั้มชุดนี้ นะครับผมก็รวบรัดตัดความมาเลยแล้วกันก็จากบทสัมภาษณ์ของพี่ไทยด้วย นะครับ อัลบั้มชุดนี้ <coughs> ก็คนเล่นกีตาร์ก็จะเป็นพี่หมีเทียนชัยกับพี่ไท ธนาวุฒิ มือเบสก็คืออาจารย์แป๊บวิโรจน์นะครับ อาจารย์แป๊บวิโรจน์สถาปนวัฒน์แล้วก็อาจารย์สู พิสิทธิ์ กุศลพิสารสุดอะไรประมาณนี้แต่ผมจะชอบเรียกแกว่าอาจารย์สู จำง่ายดีอาจารย์สูซิลเจียนนะครับ ก็คือ ทั้งสองท่านเนี่ยที่อาจารย์แป๊บกับอาจารย์สูเนี่ยเป็น มือห้องอัดระดับปรมาจารย์ก็คือ งานยุค ของแกรมมี่ยุคนั้นน่ะ ก็คือถ้าเป็นกลองสด ก็จะเป็นอาจารย์สูตี แทบจะ ผูกปิ่นโตเลยแหละเทียบทุกค่ายรับทุกค่ายเลยตีหมดแล้วก็อาจารย์แป๊บก็จะอัดเบส ของจีนี่ก็อัดเยอะ นะครับ ถ้าเคยดูสัมภาษณ์อาจารย์แป๊บก็จะรู้ว่าอาจารย์แป๊บจะมีงาน บันทึกเสียงเนี่ยเยอะมาก ชุดนี้อาจารย์แป๊บก็อัด ทุกเพลงเลย นะครับเกือบทุกเพลงมั้งรู้สึกจะมี10เพลงอัด9เพลงอ่ะ แล้วก็จะมีเพลงหนึ่งเป็นใครสักคนผมจำชื่อไม่ได้ ก็คือถือว่า เป็นทีม Rhythm Section ซึ่ง ปึกสุดๆในห้องอัดนะครับแล้วก็ เพลงรวมๆ ผมใช้คำว่ามันมาถูกที่ถูกเวลาแล้ว ถูกจังหวะ มากๆเพลงก็ค่อนข้างใหม่ มีสำเนียงใหม่ๆซึ่ง มีเพลงที่มันมีกิมมิคด้วยที่เป็นแบบ เขาเรียกอะไรมันโดนแบบเพลงประเทืองเงี้ยซึ่ง ดังระเบิด เป็นเรื่องเป็นราวแล้วว่าเขาเรียกอะไรเพลงที่เด็กตัวเล็กๆ 3-4 ขวบ5 ขวบร้องตามได้เนี่ยก็ถือว่าสมัยนั้นถือว่าประสบความสำเร็จ ใช่ไหมครับมันก็เลยทำให้ ชุดนี้มันประสบความสำเร็จมากๆแล้วก็สำเนียงกีตาร์ของพี่ไทยอ่ะผมว่า แกเล่น ฝรั่งอ่ะสำเนียงฝรั่งเลยก็คือมีลูก นอกจากลูกที่เป็นแบบ สไตล์แบบ ล็อกๆแล้วเนี่ยแกยังผสมหลายอย่างเข้าไป มีความเป็นมีร็อกด้วยแล้วก็มีความเป็น ฟิวชั่นแจ๊ส จากที่แกเล่นมาเนี่ย คือบางเพลงเนี่ย ผมไม่ใช้คำว่าก๊อปนะผมใช้คำว่า มันจะมีกลิ่นอายอ่ะ หรือ reference บางเพลงเหมือนของ Chick Corea คือถึงอ่ะคือเล่นถึงใช้คำว่าเล่นถึง ผมใช้คำนั้นดีกว่าไม่ได้ก๊อปไม่ใช่การก๊อปมันคือ มันการได้แรงบันดาลใจได้ reference มาบางเพลงผมว่า มันจะเหมือนแบบของ Chick Corea เลย บางเพลงนะบางเพลง ซึ่งส่วนใหญ่ผม ท่อนโซโล่จะเหมือนกับ คล้ายๆลายกีตาร์มันจะ จดจำง่ายอ่ะแล้วมันจะมีเสน่ห์ มีสำเนียงของแกซึ่ง ผมว่า ดี แต่คนน่ะจะ หลังๆคนจะไปจำภาพว่าแกเป็นนักร้องลูกทุ่ง เพราะเหมือนมีชุดหนึ่งแกไปทำเพลงร้องเพลงสัญญาเมื่อสายันซึ่งเป็นเพลงลูกทุ่ง แล้วหลังๆแกก็มาทำพวกอัลบั้มที่เป็นเพลงลูกทุ่งอะไรพวกเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่า คนไปจำภาพแก ว่าแกเป็นนักร้องลูกทุ่ง เหมือนกลุ่มเดียวกับพวก ใครวะแช่มลำอะไรเงี้ย เป็นแนวนั้นซึ่งจริงๆพี่ไทยแกเป็นคนเล่นกีตาร์ ฟิวชั่นแจ๊สได้เก่งมากๆนะครับ แล้วก็ชุดนี้มันก็เลยประสบความสำเร็จ แล้วผมจำได้ว่า ชุดเนี้ย มันก็เป็นที่มาของพวกMP3 ยุคแรกๆชุดนี้ขายดีนะเป็นล้านตลับแล้วก็ มันก็เริ่มการมาถึงของ MP3 ผมจำได้ MP3 ยุคแรกๆอ่ะแม่งใช้คำว่า อัลบั้มประเทือง1 2 3อะไรพวกนี้ ซึ่ง ก็ รู้ๆอยู่ที่เห็นอยู่ว่ามันเป็นยังไงนะครับ มันก็ทำให้เละเทะไปหมด <coughs> แต่สุดท้ายพวก MP3 มันก็ ผมใช้คำว่าได้รับผลกรรมที่ ก็ต้องได้รับอยู่แล้วล่ะก็คือตอนนี้รู้สึก MP3 ไม่มีแล้วมั้งใช่ไหม ไม่มี CD writer แล้ว ตัว CD ที่เป็น โรงงานปินโก้ก็เลิกผลิต แล้วก็ตัว MP3 มันก็ ไม่ใช่ไฟล์ที่คนก็ฟังกันอีกแล้วเดี๋ยวนี้นะครับ เหมือนก็จะฟังไว้ส่วนตัวในคอมพิวเตอร์ของแต่ละบ้านไปแล้วก็คนไปฟังผ่านสตรีมมิ่งพวก JOOX อะไรพวกนี้แทน Spotify อะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอัลบั้มที่แบบ เจ๋งอีกชุดหนึ่งช่วงปี 2541 นะครับ ส่วนชุดนี้นะครับเป็น อัลบั้มที่บันทึกเสียงที่แคนาดาออกปี 2539 เป็นแนวเพลง Heavy Metal เต็มรูปแบบเลยของแกรมมี่ นะครับ แต่มาผมใช้คำว่ามาผิดที่ผิดเวลาไปหน่อย คือ กระแสเพลง Heavy Metal บ้านเราอะ หรือเพลงแบบผมใช้คำว่าเพลงร็อกแล้วกันนะร็อกที่หนักแน่นขึ้นมาหน่อย มันจะมาช่วงปีพศ 2536 37แถวๆนี้ ก็คือช่วงตั้งแต่ปี 2533ไฮร็อกออกชุดแรก แล้วก็จะมาพวกปี 35 36 37เนี่ยยังได้อยู่ แต่ชุดนี้มาปี 39 ซึ่งมันเป็นยุค ช่วงผมเรียนมหาลัยแล้ว มันจะเป็นพวกเพลง alternative ซะเยอะคนก็จะไปฟังพวก Blackhead Audi อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง จับต้องได้มากกว่า แต่ไม่ใช่ว่างานชุดนี้มันไม่ดีนะคือผมใช้คำว่า ย้อนกลับไปเกือบ20 ปี 20 กว่าปีที่แล้วเนี่ยบันทึกเสียงผมใช้คำว่าฟังเดี๋ยวนี้ก็ยังถือว่ามันบันทึกเสียงดีมากๆเพราะว่า ผมจำได้ผมซื้อเป็นเทปคาสเซ็ต ตอนนั้นเนี่ยผมยังรู้สึกเลยว่า เสียงแม่งโคตรดีอ่ะบันทึกเสียงดีมากคือทุกอย่างชัดกีตาร์ชัด เสียงไอ้ pinch harmonic หรือกัด pick เนี่ยยังชัดแบบออกแบบได้ยินเบสนี่ไม่จมเลยกลองนี่ชัดเป็นเม็ดๆทุกอย่างชัดหมดชัดแจ๋วแบบเสียงดีใส เพราะว่าชุดนี้มันบันทึกเสียงที่แคนาดา นะครับนักดนตรีเนี่ยเขาเป็นคนลาวที่ไปใช้ชีวิตอยู่ที่แคนาดา ใช้แบบ เล่นกลางคืนเล่นงานพวก ฝรั่งเขาจะเล่นเป็นผับเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ คือการเล่นดนตรีของฝรั่งกับบ้านเรา มันจะไม่เหมือนกันนะคือ บ้านเราเนี่ยร้านเขาจะมี สมัยก่อนนะสมัยสัก20 กว่าปีที่แล้วบ้านเราอะร้านพวกผับอะไรพวกเนี้ย จะมี เครื่องมือ กลองชุดให้ มีตู้แอมเบสให้มีแอมกีตาร์ให้ใช่ไหมครับนักดนตรีที่ไปเล่นกลางคืนเนี่ย ก็เอาเครื่องดนตรีของตัวเองไปเล่นไปเสียบเล่นได้เลย แต่ว่าฝรั่งอ่ะ เขาจะมีเวทีโล่งๆให้ แต่เครื่องดนตรีอ่ะคุณต้องขนไปเองก็คือขนพวกกลองไปตั้ง เอาตู้เวทไปตั้ง เอาตู้กีตาร์ไปตั้ง แล้วมีคีย์บอร์ดก็ต้องเอาขาตั้งไปเอามีแอมคีย์บอร์ดอะไรพวกนี้แล้วมีมิกเซอร์ของวงไปทำเอง ถ้าไม่มีเด็กวงคือวงยังไม่ดังอ่ะ ก็ทำกันเอง 4-5 คนก็ช่วยกันยกช่วยกันแบกไป เขาจะเล่นเหมือนเป็นเหมือนคอนเสิร์ตย่อยๆอ่ะแล้วก็ เหมือนก็เปิดให้แฟนเพลงของแต่ละวงเข้าไปฟัง อันนี้คือของฝรั่งเขา นะครับ ก็ชุดเนี้ย ที่ผมบอกว่าเขาเป็นคนลาวที่ไปอยู่ที่ แคนาดาเนี่ยหลายสิบปี ก็เลยต้องใช้โปรดิวเซอร์คนไทยบินตามไปบันทึกเสียงก็คืออาจารย์สันติกังสาธรหรืออาจารย์ออสอมตะ ซึ่งปัจจุบันแกเสียชีวิตไปแล้วนะครับเสียไป 3-4 ปีแล้ว บินไปควบคุมการผลิตที่นู่น แล้วก็บันทึกเสียงกีตาร์อะคูสติกไว้หนึ่งเพลง รู้สึกจะชื่อเพลงยอมจำนนเพลงที่ 9 ของอัลบั้ม ช่วง intro เป็นหรือลายกีตาร์โปร่งนั่นแหละอาจารย์ออสเป็นคนเล่น นะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นนักดนตรีห้องอัด ผมได้ข้อมูลมาจากเพจมิสเตอร์นุนะครับ ก็บอกว่าชุดนี้วิธีบันทึกเสียงคือใช้การเล่นพร้อมๆกันทุกคนทุกตำแหน่ง เล่นพร้อมกันเลย แล้วก็บันทึกเสียงไปพร้อมๆกัน ซึ่งผมก็ถือว่า มันเป็นการบันทึกเสียงซึ่ง ต้องแม่นยำสูง เพราะว่า สมัยนั้นนะผมเชื่อว่ามันยังเทคโนโลยีบันทึกเสียงมันยังเป็นห้องอัดแบบที่เป็นเทป สมัยโบราณ ซึ่งเขาใช้กันมานานแล้ว มันจะไม่มีคอมแบบเหมือนสมัยเนี้ยเพราะว่างานคอมมันจะหลังจากนั้นอีกประมาณ 2-3 ปีมันถึงจะสามารถทำเองที่บ้านได้โดยใช้คอมพิวเตอร์ เล็กๆสามารถทำได้แต่ว่าสมัยก่อนมันจะต้องอัดแบบห้องอัด เพราะฉะนั้นถ้าอัดพร้อมกันเนี่ย5ชิ้นเนี่ย ก็ถือว่า ต้องปึกอะซ้อมจนแบบว่าปึกมากๆถึงจะไปอัดได้นะครับ ต้องแม่นเป๊ะ ถือว่าโอเคเลยหลายเพลงก็จะไม่มีลักษณะอาการที่แบบ fade out คือค่อยๆ fade out ความหมายคือค่อยๆเบาเสียงลงจนเพลงมันหายไปแล้วก็จบเพลง ก็จะแบบจบแบบ เหมือนเล่นสดอะตีส่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บจบปึ้งพร้อมกัน ก็คือทั้ง5คนเนี่ยเขาเป็นคนลาวใช่ไหม เขาก็ไป อยู่ที่นู่นแล้วก็เล่นดนตรีกลางคืน อะไรของเขาไปแล้วก็ทำอัลบั้ม อยู่กับแกรมมี่ อาจารย์ออสอมตะก็บินไปบันทึกเสียงที่นู่นควบคุมการผลิต แล้วก็คนที่ดูแลเนื้อร้องที่เป็นคนฝั่งไทยก็จะเป็นชื่อคุณกิตยศเลิศประภัย หลายคนอาจจะไม่รู้จักว่ากิตยศเลิศประภัยคือใครคือชื่อจริงของพี่เดอะมัดนั่นเอง พี่เดอะมัดก็ออกอัลบั้มช่วง Alternative นั่นแหละครับ ช่วงรู้สึกจะเป็นช่วงที่แกก่อนแกออกอัลบั้มแล้วใช้ชื่อเดอะมัดแทน คนก็จะไปจำว่าเดอะมัดจนลืมชื่อจริงพี่เขาไปแล้ว นะครับพี่เขาดูแลเนื้อร้องชุดนี้นะครับก็ทีมก็จะเป็นทีมแต่งเนื้อของแกรมมี่นั่นแหละ แต่ภาคดนตรีก็จะเป็นอาจารย์ออสกับวง The Exile ช่วยกัน ทำนะครับ แต่ มันเป็นงานที่บันทึกเสียงดีเพลงดี ก็มีแฟนเพลงอย่างผมเนี่ยคนหนึ่งละที่ชอบวง The Exile นะครับก็พี่เหน่งลงใน Facebook บอกว่าเฮ้ยมีชุดเนี้ย pre-order เอาไหมก็แน่นอนเอาเลยครับ ก็สั่งไปนะครับซึ่งราคาถ้าเป็นแผ่น original ยุคนั้นนะแล้วถึงตอนนี้ผมว่า ทะลุพันอีกอะ1,000 2,000เหมือนกัน คือชุดนี้ผมชอบเพราะว่าที่ผมบอกนั่นแหละขนาดว่าฟังเป็นเทปคาสเซ็ตยังรู้สึกได้ว่าบันทึกเสียงดีมากๆเสียงใส นะครับ แต่ว่าข้อเสียคือ ค่ายไม่ได้โปรโมทเท่าไหร่เลย คือวงเองก็ไม่ได้มาโปรโมทที่เมืองไทย ไม่มีการโชว์เจ็ดสีคอนเสิร์ต ซึ่งสมัยก่อนคนที่ออกอัลบั้มยุคนั้นน่ะ ถ้ามีอัลบั้มเนาะในเมืองไทยก็จะต้องไปออกเจ็ดสีคอนเสิร์ตโลกดนตรี ซึ่งเป็นรายการคอนเสิร์ตเสาร์อาทิตย์ตอนเที่ยงของบ้านเรา ซึ่ง มีคนดูเยอะ ทั้งไปดูที่เวทีแล้วก็ดูที่บ้านถ่ายทอดสด วง The Exile เนี่ย ไม่ได้มา ไม่มาเลย แล้วก็ไม่ได้โปรโมทอะไร มีเพลงตัดโปรโมทไปถ่ายเดิน ในเมืองนอก เพลงสองเพลงเองมั้ง ก็เลยน่าเสียดาย แล้วก็ตกขบวนด้วย เพราะว่าออกปี 39 คือ ปี 39 นี่มันคือตลาดเพลง Heavy Metal บ้านเรามันแทบจะเรียกได้ว่าเกือบจะวายแล้ว เพราะว่า เขาไป alternative กันหมดแล้ว แต่ชุดนี้ก็ถือว่าเป็น ที่สุดอะผมแนะนำว่าถ้าใครชอบแนว Heavy Metal นะ ต้องลองฟังดูอะผมว่าดีมากๆ เราจะรู้จริงๆว่าบันทึกเสียงดีมากๆ คือไม่มีอะไร ไม่ชัดเลยทุกอย่างชัดหมด กระทั่งเบส เนี่ยจริงๆ ปัญหาใหญ่ของ วงร็อกที่แบบเล่นเพลงหนักๆ ปัญหาหนึ่งเลยก็คือเบสมันจะจมหายไปเลย แต่เนี่ย เสียงเบสผมยังได้ยินแบบว่าชัดเป็นเม็ดๆเลย ขนาดวงดังๆ อย่างเมทัลลิก้าอะไรเงี้ย บางชุด คือได้ยินแต่เสียงกีตาร์ของเจมส์เฮดฟิลด์เสียงเบสของเจสันนิวสเตดผมไม่ได้ยินเลย แทบไม่ได้ยินอ่ะ คือแทบจมไปเลย คือมันอยู่ที่คน mix ละ คือคน mix ซึ่งเป็นฝรั่ง ด้วย นะครับเขา ผมว่าเขาเกลี่ย dynamic ทุกชิ้นเนี่ยชัดมาก คือลายกีตาร์มันเป็น กีตาร์เขามีสองคนใช่ไหมครับ ชื่อ เขาไม่ได้เขียนชื่อจริงกันด้วยนะเขาใช้เป็นชื่อแบบเหมือนชื่อแบบฉายาแบบวงฝรั่งอะ นักร้องชื่อพีทหรือชื่อเพชรอะไรสักอย่าง อันนี้คือ ข้อมูลจากเพจมิสเตอร์นุนะครับ มือกีตาร์ชื่อชักกี้ ก็คือทุกอย่างมันชัดแบบ ชัดมากแล้วลายมันจะวิ่งสวนกันแบบเหมือนวงที่เป็นกีตาร์คู่ ฝรั่งที่เขาอัดกันน่ะมันก็จะเป็นเสียงแบบวิ่งสวนไปสวนมากัน คือถือว่าชัดแบ่งหน้าที่กันชัดเจน แล้วก็เสียงค่อนข้างเคลียร์ เล่นดี เล่นดีมาก คือได้ยินเลยว่าเป็นเสียงการดีดแบบ ดีด pick แบบ alternate picking หรือดีดสลับเนี่ย ได้ยินเลยว่าดีดแบบชัดๆ ตรงไปตรงมาไม่มี ก็มีเทคนิคอย่างอื่น เยอะซึ่งเพลง Heavy Metal ควรจะมี มันเลยเป็นอัลบั้มที่แบบผมถือว่า ดีอีกชุดหนึ่งของบ้านเรานะ เพียงแต่ว่า มันไม่ได้ถูกกล่าวถึงในวงกว้างเท่าที่ควร เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนั่นแหละ คือวงเขาไม่ได้มาโปรโมทอะไรเลย แต่ได้ออกกับค่ายแกรมมี่นะได้ออกด้วยกับแกรมมี่แต่ว่ามีมิวสิกวิดีโอมา2ตัว ไม่มาสัมภาษณ์วิทยุใดๆทั้งสิ้น ก็เหมือนเขาออกอัลบั้มที่เมืองไทยออกทิ้งไว้แล้วเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นนะเขาก็ไม่ได้บินมา โปรโมทอะไรก็เลยเป็นที่น่าเสียดายทั้งที่เพลง ผมใช้คำว่าดีมากๆบันทึกเสียงดีแล้วก็เพลงก็ถือว่า ฟังง่ายติดหูนะครับ ก็ มันเลยเป็นที่มาของ วันนี้แหละครับของ คลิป วันนี้ของผมนั่นแหละก็คืออัลบั้มที่ ออกปีใกล้ๆกันใกล้ๆกันห่างกัน 2-3 ปีแต่ว่าอัลบั้มชุดหนึ่งถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ดังประสบความสำเร็จแต่อีกชุดหนึ่ง ก็ ผิดที่ผิดเวลาไปนิดนึง แต่ก็ได้ใจแฟนเพลงที่ชอบเพลงแนว Heavy Metal อย่างผมคนหนึ่งละอย่างน้อย นะครับแล้วก็เชื่อว่าคนที่ชอบฟังเพลง Heavy Metal บ้านเรา ก็น่าจะชอบวงนี้แหละผมเชื่ออย่างนั้นไม่งั้นไม่มี pre-order หรอก นะครับก็อยากได้ก็ ลองถามร้าน Music Land ดู ซึ่ง ผม ไม่ได้อะไรจากร้านอยู่แล้วเพราะว่าสนิทกันเป็นเหมือนพี่ๆน้องๆที่แบบชอบฟังเพลงคล้ายๆกันเฉยๆเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่บางทีมันก็เป็นคำถามที่ผมถามพี่เหน่ง ร้าน Music Land ไปว่า ชุดเนี้ยมันไม่ดังพี่สั่งทำไมวะ พี่เหน่งจะบอกว่าไงรู้ไหมบอกเหมือนกันทุกครั้งที่ผมถาม คืออย่างบางศิลปินเนี่ยผมจะถามตลอดว่า ชุดนี้ไม่ดังพี่เหน่งสั่งทำไมวะ มันมีคนรอฟังอยู่ไว้ดวงนี่คือคำตอบพี่เหน่งทุกครั้งนะที่ผมถาม สมมติเจอศิลปินแบบ เมทัลลิก้าเนี่ยมันจะมีอยู่ชุดหนึ่งที่ผมเกลียดชิบหายเลย St. Anger เนี่ยผมเกลียดมากนะแต่ผมซื้อวันแรกที่แม่งออก แล้วผมไม่ฟังอีกเลยฟังครั้งแรกวันนั้นที่ซื้อและ15ปีอยู่ในลิ้นชักตลอดไม่เคยฟัง ผมก็ถามพี่หนิงสั่งทำไมวะพี่ แม่งไม่ดัง มันมีคนฟังไว้ดวงมันมีคนรอฟัง นั่นคือคำตอบของพี่เหน่งทุกครั้งที่ผมถามแบบเนี้ยมีคำถามแบบนี้ไป นะครับ ชุดนี้ก็เหมือนกัน มันไม่ดังนะ แต่ก็มีคนแบบผมเนี่ยแหละรอฟังอยู่ นี่แหละคือสิ่งที่พี่เหน่งบอกผมมาตลอดนะครับลองไปสั่งกันดูได้เนาะ ชุดนี้อาจจะเดี๋ยวก็น่าจะมีแหละมันดังอะ เพราะว่าแกรมมี่ช่วงนี้เขาก็จะขุด master ออกมา pre-order แบบนี้แหละครับ ลองไปฟังดูนะครับ ถ้าใครชอบก็ ลองไปสั่ง แล้วก็หวังว่าถ้าคลิปนี้ ทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับกับช่อง Uncle Doung Channel วันนี้ก็เท่านี้แหละครับสวัสดีครับ